ตอนนี้คลองลาดพร้าวอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกมีทั้งแท้ทั้งเทียมนะคะแท้จริงๆอยู่ที่คลองนะคะคือริมตลิ่งมีที่เป็นริมตลิ่งนะคะแต่ข้างหลังดิฉันเนี่ยค่ะคือคลองที่อยู่บนถนนลาดพร้าวนั่นเองนะคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้คือห่างจากแยกภาวนานั้นประมาณเพียงแค่ไม่เกิน สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะตอนนี้หัวน้ำจ่ออยู่ที่บริเวณถนนลาดพร้าว สี่สิบสาม แล้วค่ะแล้วก็ชุดที่ดิฉันใส่นี่คือชุดที่จำเป็นที่จะต้องในการลงพื้นที่แล้วนะคะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยรองเท้าบูทนี่เอาไม่อยู่แล้วนะคะต้องใช้ชุดที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาและขณะเดียวกันเนี่ยการลงพื้นที่ของนักข่าวในเวลานี้ไม่เพียงแค่ชุดเท่านั้นนะคะนี่ก็คือนี่ค่ะตลับเมตรนะคะที่ต้องใช้แล้วค่ะในการที่จะวัดระดับน้ำนะคะเพราะว่าพื้นที่แต่ละจุดนั้นมีระดับต่างกันนะคะแล้วก็เพื่อความมั่นคงในการเพื่อความการรายงานที่ตรงกับข้อเท็จจริงมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ตลับเมตรนี้ขณะเดียวกันชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของถนนลาดพร้าวนะคะซึ่งเขาไม่เคยประสบปัญหาที่จะต้องเจอน้ำท่วมขนาดนี้เขาจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีวิถีชีวิตของเขาใหม่นะคะเพราะว่าลาดพร้าวจากจุดนี้นั้นไปจนถึงแยกบางกะปินั้นเหลืออีกเพียงแค่ไม่ถึงห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มวลน้ำจากห้าแยกลาดพร้าวนะคะได้กระชับพื้นที่เข้ามาบนถนนลาดพร้าวตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวจนมาถึงแยกลาดพร้าวตัดรัชดาภิเษกเรื่อยมาจนถึงแยกภาวนานะคะตลอดระยะทางเกือบห้ากิโลเมตรและตอนนี้มวลน้ำได้จอดอยู่ที่ซอยลาดพร้าว สี่สิบสาม แล้วนะคะก่อนจะถึงสะพานข้ามคลองบางซื่อซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวเรานะคะพบว่านอกจากมวลน้ำจะไหลบ่ามาจากห้าแยกลาดพร้าวแล้วยังมีน้ำผุดออกมาจากท่อระบายน้ำซึ่งอยู่ใกล้กับคลองบางซื่อบนถนนลาดพร้าวด้วยแม้ว่าชาวบ้านแถบนี้นะคะเขาจะเตรียมรับมือด้วยการก่ออิฐบล็อกขึ้นมาหลายจุดแต่ในบ้านก็ยังป้องกันไม่ได้ค่ะเพียงแต่ช่วยชะลอไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าตัวบ้านมากจนเกินไปเท่านั้น อย่างบ้านนี้นะคะก็มีเด็กมาจากอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีก็ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยที่ซ้ำซากเมื่อน้ำได้เข้าท่วมบนถนนลาดพร้าวอีกค่ะ
บุรีก็น้ำท่วมย้ายเด็กมาอยู่ลพบุรี อยู่ท่าวุ้งอ่ามาอยู่นี่ ก็ตรงนี้ก็ท่วมไปอยู่ไหนขี้เกียจไปของก็เยอะแยะไปได้ไง
และตอนนี้นะคะเราลองเอาตลับเมตรนะคะคุณผู้ชมลองมาวัดตรงที่บริเวณแยกภาวนาบนถนนลาดพร้าวซึ่งตอนนี้อยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด นะคะระดับน้ำตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรประมาณสัก สี่สิบหก เซนติเมตรนะคะซึ่งตอนนี้รถเล็กวิ่งไปไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จราจรกลางรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่นั้นจำเป็นที่จะต้องเอ่อดูแลในจุดนี้ค่ะเพราะว่าบางทียังมีรถนะคะที่จะเสี่ยงเข้ามาแล้วก็จะทำให้รถเล็กๆนั้นเสียที่บริเวณกลางถนนลาดพร้าวได้แล้วก็ทำให้การเคลื่อนย้ายนั้นเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากค่ะ ซอยภาวนาถือว่าเป็นแยกใหญ่นะคะที่สามารถออกไปยังถนนหลายสายค่ะไม่ว่าจะเป็นโชคชัยวังหินรามอินทราเจ็ดสิบเอ็ดเสนานิคมนะคะชาวบ้านที่นี่ต้องพยายามต่อสู้กับมวลน้ำทุกวิถีทางทั้งการก่ออิฐบล็อกติดตั้งเครื่องสูบน้ำในบ้านและไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในตัวเมืองของกรุงเทพค่ะแต่ก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปเช่นเดียวกับคนที่ใช้วิถีชีวิตอยู่ย่านลาดพร้าวก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะจากเดิมที่เคยขับรถยนต์ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นจักรยานแทนค่ะ
แล้วอย่างนี้ปั่นจะปั่นไปถึงบางกะปิเหรอคะเนี่ย
ไม่ ปั่นให้พ้นน้ำผมก็นั่งรถรถอะไร
กลัวไหมคะกับชีวิตแบบนี้
มัน มันยังไงฮะมันก็ต้อง ต้องยอมรับเอาทุกคนมันยอมรับเราก็ต้องปรับไปตามเขาด้วยฮะ
สู้ไหวไหมคะ
มันยังไงฮะมันก็ มันก็ มันมันเป็นไปแล้วอ่ะก็ต้องปรับให้ให้เข้าให้เข้ากับเหตุการณ์นะ
ก็ต้องสู้กันต่อ
ก็ต้องสู้กันไป
ไม่คิดย้าย
มันยังไงฮะกว่าจะตั้งรากรากขึ้นมามันไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายๆต้องรอดูว่ารัฐบาลเขาจะแก้ไขได้ยังไงเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันยังไง
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ยังไม่ยอมที่จะอพยพไปจากที่อื่นเพราะคิดว่ายังสามารถที่จะรับมือกับมวลน้ำได้นะคะขณะที่ถนนลาดพร้าวนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประชาสัมพันธ์นะคะว่ารถเล็กนะคะที่วิ่งจากบางกะปิจะมาที่ถนนลาดพร้าวต้องกลับรถที่สี่แยกโชคชัยสี่เท่านั้นนะคะเพราะว่าต่อจากนี้จะวิ่งไปไม่ได้แล้วนะคะขณะที่รถกระบะจุดสุดท้ายที่วิ่งได้และกลับรถก็คือบริเวณแยกซอยภาวนาใกล้กับจุดที่เราถ่ายทอดสดเนี่ยค่ะซึ่งจะใช้โดยโดยที่จะเลี่ยงเส้นทางก็คือเข้าสู่ซอยลาดพร้าวสี่สิบแปดนะคะเพื่อมุ่งหน้าออกรัชดาสุทธิสารแทนในขณะที่บริเวณลาดพร้าววังหินสน.โชคชัยได้ปิดการจราจรสำหรับรถเล็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับขอความร่วมมือกับจิตอาสาที่มีรถบรรทุกหรือว่ารถออฟโรดค่ะในการอำนวยความสะดวกประชาชนตามเส้นทางของถนนลาดพร้าววังหินค่ะ ไปดูบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นเวลานี้กันตรงนี้คือบริเวณของแยกภาวนานะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำนั้นสูงค่าอยู่บนบริเวณผิวๆถนนการจราจรที่อยู่ตรงกลางระดับน้ำที่ดิฉันวัดเมื่อสักครู่นี้ประมาณสี่สิบกว่าเซนนะคะเกือบประมาณห้าสิบเซนแต่ว่าถ้าไปดูจุดกลับรถนะคะซึ่งนั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยจะไปเทอยู่ที่ริมฟุตบาทระดับน้ำนั้นน่าจะอยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบเซนติเมตรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถนนนี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่รถเล็กวิ่งไม่ได้แล้วนะคะขณะเดียวกันนั้นอย่างที่บอกค่ะว่ามวลน้ำก้อนนี้มาจากวิภาวดีมารวมกับห้าแยกลาดพร้าวนะคะแล้วก็วิ่งมาสู่เส้นทางนี้แล้วก็ next station ต่อไปก็คือบางกะปินะคะจากนี้ไปเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึงห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะคุณสรยุทธคุณพิเชษฐานคุณเอกราชแล้วก็คุณกติค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณวรีฮะนี่นะฮะ
Next station.